ยังปไปขายของไม่แม่ค้าก็ต้องตื่นเช้าแล้วค่ะเราต้องไปตลาดก่อนตลาดีรกตื่นตีสามเวลาซื้อของกลับมาตี้านก็มา,า,มาตีห้านะคะก็ทำเลยเพราะว่าแรงขายของเราเนี่ยจะอยู่ที่หกบนถึงจเจ็ดบูมทุก,ก,กอย่างจะตั้งแต่ยกกระติกข้าวเหนียวยกกระติกน้ำแข็งนี่ค่ะเข็นรถผนถ้วยชาเยอะไปล้างนั่งนั่งร้างจานเยอะค่ะนั่งนานก็ปวดเนาะปวดหลังจะทั้งหลังทั้งเขง่าทั้งเอง็นเพราะว่าเรายืนทั้งยืนทั้งเดินต้องบริการลูกค้านั่งทำตัวเราต้อง เพือเ่อนาแนะนำมากเลลองไปนวดดูึงไหมเดี๋ยวจะดีขึ้น,นค่ะก็ลองไปงไปนวดไอ้คนที่เป็นหมอนวดเนี่ยเขาก็คงไม่รู้ละกอก็อทําแรงนะคะมันเจ็บ,จบค่ะมันเจ็บกอเกาอีกแล้วกลับมาดึงไม่ได้เลยประมาณสองวันเนะ่ไม่ได้ขายของเลยค่ะทีแรกก็ไม่เชื่อหรอกค่ะว่ามันได้มันเห็นผลจริงหรือเปล่าว่าเราไม่เคยใช้นะ่ะว่าเอออาการของเราเนี่ยทำมาทุกวิธีทางก็คือไม่หายพอเพื่อนให้มาใช้ก็อยู่ที่ปวดเนี่ยก็อยู่ที่มาเจ็บมา ปัทหาวก็ครั้งแรกก็รู้นะคะว่าม,มันเย็นค่ะมันเย็นสิ่งสร้างลมเร็วค่ะกดแรกหมดไปแล้วค่ะพอกดที่สองเริ่มเริ่มดีขึ้นแล้วค่ะพอกรณีเพื่อนบอกว่าต้องใช้ต่อเนื่องไหนก็ซื้อมาใช้ต่อเนื่องค่ะจากที่ก่อนนอนเนี่ยจะต้องเอาหมอนมาลองมาเข่าเนี่ยนะคะามาลองมาเข่าล้วต้องใช้มือเป็นมาบีบมานวดเพื่อจะให้มันผ่อนคลายตรงนั้น,นะะเดี๋ยวนี้ไม่ต้องเลยคะ่ะเพราะว่าเราใช้ทายา <S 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 อยากให้เ,เพื่อนๆที่มีอาการเจ็บลักษณะนีอาการส้นเท้า หัวเข่าหรือหลังเนี่ยค่ะลองซื้อน้ำมันทยายะไปใช้ดูค่ะจะรู้สึกได้เลยติดปวดแน่ได้เลยค่ะเราใช้ต่อเนื่องก็จะทำให้การดีขึ้นเหมือนเดายค่ะเราจะสามารถประกอบอาชีพขายของเดินเงินยุคของหนักก็ถือว่าไม่มีปัญหาค่ะ